สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ มาถึงบ้านไร่แล้วค่ะนะคะ มาจากบ้านคุณปู่ค่ะ ไปดูข้าวแต่ไปบ้านคุณปู่ว่าจะทำคลิปหลดไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มหมดเลยค่ะนะคะ ก็เลยมาให้ลูกชายลบให้เมื่อตะกี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไถนะคะเนาะเป็นไถเป็นแอกนะคะ ที่เราใช้กับควายตั้งแต่สมัยโบราณ คุณพ่อก็เอามาไว้ที่บ้านไร่นะคะเอาไปอิงไว้ใส่พ่อ
จะล้างก่อน
ไปล้างไปขัดไปงามๆก่อนเนาะขัดสีสวีวันก่อน <laughs> แล้วค่อยทาสีเอาอิงไว้ตรงนั้นก่อน นี่ค่ะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ของโบราณย้อนแสงจังเลยอะไปประมาณนี้เหรอพ่อ โอ้เขาจะดึงแล้วมีเชือกสองเส้นนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นไถนะคะ นี่จะทำแบบนี้นะคะ นี่ เป็นไถก็อยู่นี่นะคะนี่นะคะ อันนี้ของโบราณตั้งแต่นู้นรุ่นคุณพ่อหนูนะคะ คุณปู่ อันนี้เป็นอะไรคะพี่ อันนี้เป็นคาดเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เอาลงได้บ่ล่ะ อันแกทำให้ใหม่บ่ <laughs> มันหักเนาะก็เลยเอาเสริมดูเล็กน้อยค่ะ นี่ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะมาเดี๋ยวคุณแม่ดึงให้ นี่นะคะ ก็ขาดเลย ไม่มีใครแสดงด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคุณพ่อมาจับฝั่งนี้ เดี๋ยวคุณแม่จะไปถ่ายฝั่งนู้นก็ประมาณนี้นะพ่อโอเคนะคะ แล้วเราให้อยู่เขาอยู่คู่กัน นี่ก็เชือกตั้งแต่นู้นเลยค่ะ ก็มีทั้งหมด2ชุดเนาะคุณพ่อว่าเอาไว้ให้เขาดูที่บ้านอีกคุณปู่ อันนี้ขอชุดหนึ่งนะคะ มาโอ้ก็ไม่ฝุ่นเกิดแล้วค่ะ แต่เรายังเล็กๆเลยนะคะ อันนี้ โอ้นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อันนั้นจะเป็นไถนะคะ เป็นไถกับ อันนี้ค่ะ ใช้ควายนะคะ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะนี่ มันเก่าจนไม่เห็นสภาพแล้วค่ะ
ที่มันบ่หัก
เนาะดีที่มันไม่หัก อันนี้ก็จะประมาณนี้คุณพ่อก็ไปจับไถมันก็ไม่ค่อยเห็นชัดละค่ะทุกคน นี่นะคะ คุณแม่จะซูมให้ดู เดี๋ยวไปหาเกวียนมาเนาะพ่อ ไม่รู้จะมีไหมเกวียนที่กุนบุญนะคะ น่าจะพอมีหรือว่าปวกกินหมดแล้วบ่ตอนที่คุณปู่ทำให้ดูนี่ก็คักอยู่ได้ค่ะ เพราะว่าแม่ผู้ใหญ่ถ่ายไม่ได้ค่ะ พื้นที่เต็มหมดเลย ถ่ายตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์มานะคะมาเต็มทีหนึ่งก็วิ่งไปให้คนนั้นคนนี้ลบบ้าง คุณแม่ก็ลบไม่เป็นค่ะ ลบมันก็บอกว่าพื้นที่เต็มเหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้จะไปเข้าตรงไหนอีกค่ะอันนี้แหละค่ะ คนอีสานบ้านนอกเนาะถ้าพูดก็พอได้ค่ะ แต่ให้ทำแล้วทำไม่เป็นค่ะ ที่ลบอะไรนี่นะคะ อันนี้เหรอพ่อ โอ้สวยๆเนาะเขาก็ทำเป็นจังเลย
ทาสีหรือบ่
แล้วค่อยทาสีนะถ้าไม่ทามันดูสิมาดูในกล้องแล้วมันขาวก่อนผ่อนอยู่ดิไม่ชัดเลยนะคะ
บ่เห็น
เห็นอยู่ค่ะแต่มันดอนนี่แล้ว <laughs> <laughs> พ่อเปากับแอกกับไถก็เท่าๆกันเลย <laughs> ว่าอีก <laughs> เอาไว้ตรงนั้นก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยทำทาสี
เอามาขโมย
โอ้ยเขาขโมยก็ให้เขาซะเฮ้ย อันนี้ก็คาดเนาะพ่อเขาก็ปลดวันนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาอันนี้มาใส่หลังควายนะคะ
แล้วก็
ถ้ามีควายเราจำลองให้ดูเนาะ อันตอนนี้ยังไม่ทันมีควายค่ะ เลย <laughs> ไม่มีใครเป็นแบบจำลองให้ค่ะ <laughs> ไม่รู้หนูหวายมันไปไหนละ
มัดใส่หนูไว้
<laughs> ใช่ค่ะ เราใส่หนูหวาย <laughs> โอ้ย ค่ะ คุณพ่อเก็บไว้ก่อนนะคะ ของดีมีที่ไหน สืบสานตำนานชาวนามาแล้วค่ะ เอาไปฝั่งนู้น <laughs> นี่นะคะ เขาเรียกว่าสืบสานตำนานชาวนาแบบโบราณนะคะ แบบดั้งเดิมนะคะ แบบรุ่นนู้นค่ะ ปู่ทวดย่าทวดเลยนะคะ อันนี้เราใช้ควายในการไถนานะคะ สมัยก่อนค่ะ คือค่ะพ่อใหญ่เปาคือหลาย
บอก
ต้องเอาหมวกมาใส่ด้วยคุณพ่อนะ เดี๋ยววันหลังเรามีควายปลอมเดี๋ยวเอาไปใส่เนาะ
เดี๋ยวหามงไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยทำไอ้นั่นไว้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ทำเป็นอะไรนะฉากหลังเนาะพ่อ ก็มีไถบ้างนะคะ มีคาดบ้าง มีแอกบ้างนะคะ มีเกวียนบ้างนะคะ
มันองค์ประกอบกันหลายอย่างเนาะ
องค์ประกอบมีอะไรบ้างคะพี่อธิบายจ้า
ไถคันไถ
อันนี้เป็นไถเนาะ อันนี้เรียกคันไถ
หาง ไถ
อันนี้เขาเรียกว่าหางไถเหรอคะ แล้วอันนี้ล่ะคะพี่
คันไถ
อันนี้เป็นคันไถนะคะ ไอต่อลงมา
อันนี้แอกอันนี้แอก
อันนี้แอกนะคะ นี่แล้วก็อันนี้พะเนียงบอกได้ยินปู่ว่าพะเนียงไถนะคะ ก็มีหลายอย่างมากอันนี้ล่ะคะพี่
อันนั้น
อันไหนค่าน้อยค่าแนวนะ
นั่นนะ
อันนี้บอก เขาใส่ตรงไหนคะ
คือมา
อันนี้ตรงขา
เอามันขนันไว้
อ๋อตรงขาควายขาควายใช่ไหม
ที่อยู่ในก้น
อ๋อมันขนาดไว้ตรงไอ้ก้นควายเนาะอันนี้
ไว้ในขาน้องมันนั่นแหละ
โอ้ยมันหลายอย่างแท้ อันนี้ไม่รู้แกว่าอะไรแกเรียกให้ฟังอยู่แต่แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวไปกลับไปถามไม่
<laughs> มา
ลูกคาดนี่ไง
ลูกคาดลูกคาดอ๋อ
อันนั้นก็แม่คาด
ลูกคาดไม่ได้เหมือนหนังอันนั้นนะ อะไรนะ
อันแดงๆนี่มันอย่าง
แกบอกว่าอยู่ตอนที่อยู่บ้านนะมึงแม่จำไม่ได้แล้ว
เอาควายดึงอันนี้แหละเนี่ยมันต้องทำแน่นๆอันนี้
อ๋ออันนี้มันหลวมหมดแล้วค่ะทุกคนเพราะว่ามันเก่ากึกแล้วค่ะ เห็นไหมโยมันคุณพ่ออยู่นั่นน่ะ เก็บไว้เด้อ นี่นะคะ ของโบราณโบราณนะคะ สืบสานตำนานชาวนานะคะ เดี๋ยวไปหามาให้ครบหมดเลย องค์ประกอบด้วยแล้วก็ทาสีนะคะ ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีปูนควายน้อยเนาะ <laughs> เอาเอกเอาไถใส่แล้วก็ให้เขามาดู
แล้ว ใส่คอควายเหรอ
อ๋อใส่คอควายนะคะ อันนี้เขาทำจากอะไรคะพี่
รอดพื้นมัน
นี่อัน
ปอ
คือเปลือกไม้แถหนูว่านะ โอ้ก็ทนเถอะเนาะอันนี้มันกี่ปีแล้วจ๊ะ
จักเลย
นับไม่ได้ตั้งแต่พี่ยังไม่เกิดบ่
เปลือกไม้
เปลือกไม้นะคะที่ใส่ปลอกคอตรงที่ควายอะค่ะ
แล้วก็หวายได้นี่ครับ
ถักด้วยหวายเหรอพ่อ ยังทนมากเนาะอะไรก็ไม่กัดนะคะเก็บรักษาไว้อย่างดีนี่ เอาไว้ให้ลูกหลานดูค่ะพ่อเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ศึกษา เขามาดูงานที่บ้านไร่ก็จะได้ดูแอกดูไถดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีควายจริงๆแล้วสอนไถได้ไหมคะพี่ตอนนี้
ได้นะแล้วเนาะ
ได้ไหมคะ
เออพ่อก็เคยถ่ายอยู่
อ๋อพ่อก็เคยไถแล้วต้องได้สอนใช่ไหมคะ
เพราะว่าตกว่ามันจะเป็นนะ
อ๋อเราต้องเรียนนะคะต้องฝึกเขา
ใช้เวลาเป็นเดือน2 เดือนอยู่แล้ว
อ๋อจ้าต่อไปอาจจะไถให้ FC ดูก็ได้เนาะไม่แน่นะที่บ้านไร่เราจะอาจจะไถแบบ เดิมๆค่ะโดยไม่ใช้น้ำมันโดยไม่ใช้อะไรเราใช้ควายนะคะแล้วก็ไถไม่ต้องเอาใหญ่หรอกค่ะเอานาเล็กๆนี่ค่ะ จะทำให้เขาดูเนาะค่ะสืบสานตำนานชาวนานะคะขอบคุณมากเลยนะคะ FC ทุกท่าน ถ้าได้ดูคลิปนี้ของคุณแม่แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นคลิปแรกของวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ